เทศกาลคริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้พลอยเลยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กขอนไม้กันค่ะ เป็นเมนูที่นิยมทานกันในช่วงวันคริสต์มาส ใครที่กำลังมองหาเมนูใหม่ๆสำหรับทำขายหรือทำทานเองแล้วก็ห้ามพลาดเลยนะคะ สูตรอร่อยแล้วก็ทำง่ายเหมือนเดิมค่ะ เรามาเริ่มต้นทำเนื้อเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตกันก่อนนะคะ วันนี้พลอยเลือกใช้นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนกล่องสีน้ำตาลกล่องนี้มาทำเค้กค่ะ ช่วยให้เนื้อเค้กของเรานุ่มฉ่ำขึ้นพลอยใช้ไข่แดงเบอร์2นะคะทั้งหมด 2 ฟองค่ะ น้ำตาลทราย 60 กรัม ใช้ตะกร้อมือนะคะ ผสมกันจนน้ำตาลละลายเลยพลอยแนะนำให้ใช้น้ำตาลเบเกอรี่นะคะ จะละลายได้ง่ายกว่า พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ สีก็จะอ่อนลงแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ใส่นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ 20 กรัม น้ำเปล่าค่ะ 40 กรัม น้ำมันรำข้าว 50 กรัมกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วใส่แป้งเค้กค่ะ 65 กรัม ผงโกโก้ 20 กรัม เบกกิ้งโซดา 1/8 ช้อนชาค่ะ เกลือ 1/8 ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ จากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จนหมดเม็ดแป้ง พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้ค่ะ พอจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ มาตีไข่ขาวกันต่อเลย ใช้ไข่ขาว 2 ฟองนะคะ ตีเป็นฟองหยาบๆเหมือนฟองสบู่แบบนี้ ใส่ครีมออฟทาท่าลงไป 1/8 ช้อนชาค่ะ ถ้าไม่มีใส่น้ำมะนาวแทนได้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายนะคะ 40 กรัม แบ่งใส่ 2-3 ครั้งนะคะ ตี speed กลางไปเรื่อยๆเลย พอไข่ขาวของเราเริ่มฟูนะคะ ปรับเป็น speed สูงได้เลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะหัวใจของการทำชิฟฟ่อนคือการตีไข่ขาวนะคะ เพื่อนๆต้องตีให้ได้ยอดอ่อนค่ะ เวลาอบเค้กออกมาก็จะนุ่มฟูสวยเลย วิธีเช็คนะคะว่าได้ยอดอ่อนหรือยังนะคะ ปลายของไข่ขาวค่ะจะโค้งเป็นปากนกเหยี่ยวแบบนี้เลย พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำไปผสมกับส่วนแรกกันค่ะ ให้เพื่อนๆแบ่งผสมนะคะ 2 ครั้ง ครั้งแรกนะคะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ผสมแค่พอเข้ากันนะคะ ครั้งที่2นะคะ ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ มือใหม่พลอยแนะนำให้หมุนชามผสมแบบนี้นะคะ จะผสมกันได้ง่ายขึ้น ปาดด้านข้างค่ะ เช็คก้นโถ ค่อยๆตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามือแต่รวดเร็วค่ะ พอเข้ากันแล้วเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลย เนื้อจะไม่เหลวไปนะคะ ถ้าเนื้อเค้กของเพื่อนๆเหลวนะคะ อาจจะเกิดจากการที่ตีไข่ขาวอ่อนไป หรือตะล่อมส่วนผสมนานเกินไปค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราไปเตรียมอบกันต่อเลย วันนี้พลอยใช้ถาดขนาด 10x10 นะคะ ใช้กระดาษไขรองที่ก้นพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยส่วนผสมให้เท่ากันทั้งถาดนะคะ ก่อนอบนะคะ เคาะไล่ฟองอากาศสัก 1-2 ครั้งค่ะ พลอยวอร์มเตาอบเอาไว้แล้วนะคะ นำเข้าอบไฟ 180 องศาค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ประมาณ 15 นาทีค่ะ พอสุกแล้วนะคะ ลอกกระดาษด้านข้างลงนิดนึงแบบนี้ค่ะ โรยผงโกโก้ให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วนำผ้าสะอาดมาปูแบบนี้ค่ะ คว่ำเค้กของเราลง ลอกกระดาษไขออกนะคะ เราจะม้วนเค้กตอนร้อนๆ จากนั้นค่อยๆม้วนเค้กของเราแบบนี้ค่ะ เทคนิคนี้นะคะจะทำให้เราโรลเค้กได้ง่ายขึ้นค่ะ เวลาม้วนเค้กเค้กของเราก็จะไม่หักค่ะ ผงโกโก้นะคะจะช่วยเพิ่มรสชาติ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเค้กของเราลอกค่ะพลอยก็จะม้วนเค้กแบบนี้นะคะ แล้วก็พักเค้กตัวนี้ให้เย็นสนิทค่ะระหว่างรอนะคะ เรามาทำกานาชช็อกโกแลตกันต่อเลยพลอยใช้ดาร์กช็อกโกแลต compound นะคะ 300 กรัมค่ะ เนยจืด 20 กรัมค่ะพลอยนำวิปปิ้งครีมนะคะ 200 กรัมนะคะ ไปอุ่นให้ร้อน แล้วก็มาเทใส่ช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 1 นาทีนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้าช็อกโกแลตยังไม่ละลายดีนะคะนำไปเวฟเพิ่มได้ค่ะพลอยจะทิ้งกานาดให้เย็นนะคะ จนข้นเลยค่ะ ก่อนจะใช้งาน เรามาทำบัตเตอร์ครีมนมกันต่อเลยค่ะ วันนี้พลอยใช้นมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดของนกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ ในการทำบัตเตอร์ครีมนม สูตรนี้ทำง่าย หอมนม หวานละมุนแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะพลอยใช้เนยจืดนะคะ 250 กรัมค่ะ เป็นเนยนิ่มนะคะ แต่ยังมีความเย็นอยู่ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เนยจะต้องเย็นพลอยจะตีให้เนยขึ้นฟูเลยนะคะ ตี speed สูงนะคะจับเวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ พอตีได้ที่แล้วจะได้เนื้อแบบนี้ค่ะ สีของเนยจะอ่อนลงนะคะ และเนื้อก็จะฟูขึ้นกว่าเดิม ถ้าเพื่อนๆยังตีไม่ได้แบบนี้ ต้องเพิ่มเวลาตีอีกหน่อยนะคะ จะต้องตีให้ได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ปรับเป็น speed ต่ำ ใส่นมข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ 100 กรัม ค่อยๆเทลงไปเป็นสายแบบนี้เลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ 50 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ เกลือ 1/8 ช้อนชา ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ พักปาดโถสัก1ครั้งค่ะ จากนั้นตี speed สูงจับเวลาอีก 2 นาทีค่ะแค่นี้นะคะ เราก็จะได้บัตเตอร์ครีมนมอร่อยๆแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปผสมสีนะคะ บีบครีมแต่งหน้าเค้กได้เลย เรามาโรลเค้กกันต่อเลยค่ะ เค้กของพลอยเย็นสนิทแล้วนะคะพลอยจะนำบัตเตอร์ครีมนะคะ มาใส่ถุงบีบแบบนี้ค่ะ ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนทั่วเค้ก พอทั่วแล้วนะคะ ก็ค่อยๆม้วนแบบนี้เลยค่ะ ใครที่มีปัญหาม้วนเค้กโรลแล้วหักแล้วแตกนะคะ เพื่อนๆลองเอาเทคนิควันนี้ไปลองใช้กันดูนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะพลอยจะนำเค้กไปแช่เย็นค่ะ ให้เซ็ตตัวอย่างน้อย 30 นาทีค่ะ เค้กของพลอยเซ็ตตัวแล้วนะคะพลอยจะนำเค้กนะคะมาตัดหัวท้ายออกแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะแบ่งเค้กออกเป็น2ส่วนแบบนี้ค่ะ หั่นเป็นมุมเฉียงๆแบบนี้นะคะพลอยจะนำกานาดนะคะมาทาที่เค้กแบบนี้เลยค่ะ กานาดจะเป็นตัวเชื่อมให้เค้กติดกันนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆปาดกานาดช็อกโกแลตให้ทั่วๆเค้กเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะไม่เรียบ เราปาดไปเลยค่ะ ให้เหมือนเปลือกของต้นไม้ ทาให้ทั่วเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะพลอยจะตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่ค่ะ แล้วก็ราสเบอร์รี่ โรยด้วยน้ำตาลโดนัทอีกสักนิดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเค้กขอนไม้ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้นะคะ อยู่ที่นมข้นจืดแล้วก็นมข้นหวานของนกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ ที่ช่วยให้เค้กนุ่มฉ่ำไม่ฝืดคอ และบัตเตอร์ครีมนมก็หอมหวานละมุนลิ้นมากๆเลย นมข้นจืดและนมข้นหวานของนกเหยี่ยวฟอลคอน หอมมันนม เติมเต็มทุกเมนูเบเกอรี่ทำได้หลากหลายเมนู เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะพลอยฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ